สัจธรรมว่างมี ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2562 ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน หลักธรรมสากลไร้รูปไร้ลักษณ์ เป็นความว่างเดิม สุญญตาเดิมที่ยิ่งใหญ่ เกิดเกิดไม่ดับ ไร้การยึดติด ไม่ติดยึดกับการเกิดเกิดไม่ดับนี้ มันไม่มีใจคน ไม่มีใจเลือดเนื้อ ที่มีใจคนใจเลือดเนื้อ เป็นสภาวะที่เปลี่ยนแปลงออกมาจากสิ่งที่อัตตารับรู้ ที่มีอวิชชายึดมั่นถือมั่น พวกเรามีกฎแห่งกรรม กลิ้งกลั้วอยู่ในโลกียะ เป็นผู้พเนจรที่มีชีวิตทุกข์ยากลำบาก เพราะอะไร เพราะในญาณตนของพวกเรามีอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้พัวพันกัน บางคนมีสิ่งที่อัตตารับรู้ดีงามมากกว่า ได้เกิดเป็นคน บางคนมีสิ่งที่อัตตารับรู้เป็นมิจฉา โหดร้าย ชั่วช้า จึงต้องเกิดเป็นสัตว์ ใครเป็นคนเป็นสัตว์ แปรเปลี่ยนออกมาจากสิ่งที่อัตตารับรู้ พวกเราต้องเข้าใจ ญาณตนของพวกเราแบ่งภาคมาจากหลักธรรมสากล แสงสว่างแห่งญาณตนไร้ขอบเขต แสงสว่างแห่งญาณตนจะปรากฏออกมาได้ ก็ต่อเมื่อสภาวะของสิ่งที่อัตตารับรู้ในญาณตน ไร้ติดยึด ไร้การได้รับทั้งปวง คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ส่วนที่ปรากฏเป็นใจคนใจเลือดเนื้อ เพราะอัตตาในญาณตนมีการยึดติด อัตตายึดติดก็คือ ยึดติดสิ่งที่อัตตารับรู้ มีดีมีชั่ว มีซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อน มีลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มาจากการยึดติดรูปลักษณ์และธรรมวิถี เราไม่รู้ว่า มีแล้วก็ไม่มี ก็คือมีไม่มี มันแค่ให้ญาณตนใช้เกิดเป็นประโยชน์ พวกเราอยู่ในความว่าง ไม่ใช่อยู่ในความมี เพราะความมี มันไม่มีความนึกคิด สมองแค่เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ข้างในมีต่อมใต้สมอง รวมตัวกับสิ่งที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ ก่อเกิดให้ประสาทควบคุมการเคลื่อนไหว การเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท ระบบการย่อย สิ่งเหล่านั้นคือ เนื้อหนังกระดูกเส้นเอ็น เนื้อหนังกระดูกเส้นเอ็น หมอในโรงพยาบาล ล้วนรักษาโรคในร่างกาย เนื้อหนังกระดูกเส้นเอ็นของพวกเรา เพราะในอวัยวะเกิดปัญหาอุดตัน ไม่มี มีไม่มีว่างไม่ว่าง เรียกว่าเป็นโรค ลมปราณข้างในร่างกายไหลเวียนไม่ดี ไม่ทะลวง เพราะขาดมีไม่มีว่างไม่ว่าง ร่างกายเกิดสภาพไม่ปกติ เพราะฉะนั้นร่างกายของพวกเราประกอบด้วยส่วนที่ไม่มีความนึกคิด กับส่วนที่มีความนึกคิด ส่วนที่มีความนึกคิด คือสิ่งที่อัตตารับรู้ในญาณตนดำเนินการอยู่ มันใหญ่แค่ไหน ไร้ขอบเขตนับไม่ถ้วน ญาณตนของพวกเราสามารถจำสรรพสิ่งสรรพธรรม เข้ามากลายเป็นวิธีการคิดของพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจโลกที่ไร้รูปลักษณ์ พวกเราล้วนอยู่ในโลกที่ไร้รูปลักษณ์ อยู่ในแก่นความว่างแท้ ข้างในแก่นความว่างแท้เปลี่ยนแปลงออกมา ข้างในมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนองนับไม่ถ้วน ผลกรรมสนองเหล่านี้ต้องผ่านรูปลักษณ์ในโลกโลกีมาผัน อาศัยรูปลักษณ์ผันรูปลักษณ์ อาศัยธรรมวิถีผันธรรมวิถี ผันจนไม่ยึดติดรูปลักษณ์ ไม่ยึดติดธรรมวิถี รูปลักษณ์เหล่านี้เป็นมายาปลอม ไม่มีความนึกคิด เพราะอนันตชาติมาชีวิตของคนเราน่าเวทนา น่าสงสาร มีอวิชชา ไม่รู้ ไม่เข้าใจ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เป็นเรื่องที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นสิ่งที่คนเรามีความสุขอย่างยิ่ง หมายถึงสิ่งที่อัตตารับรู้คือมีไม่มี เป็นมีไม่มีที่เป็นนิรันดร์ ก็คือเข้าถึงแก่นแท้ สว่างไสว ทะลุทะลวง สมบูรณ์มาก อยู่ที่มีไม่มีตลอดเวลา ตอนนี้สิ่งที่เรามอง หูฟังเสียง ก็คืออัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ฟังอยู่ รูปลักษณ์ที่ตามองเห็นแล้วแบ่งแยก ก็คือสิ่งที่อัตตารับรู้แบ่งแยก ถ้าเราวางอยู่ที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เราก็จะไม่รู้จักความทุกข์ ความกังวล เศร้าโศกเสียใจ คือการวางความคิดของเธอ ไม่ว่าเธอมีความคิดอะไร ล้วนต้องเป็นความคิดมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันไม่สามารถออกห่าง ถ้าออกห่าง มันก็จะไปสร้างเรื่อง ใครถูกใครผิด ใครดีใครเลว กัดกลุ้ม ทุกข์ เสียใจ นอนไม่หลับ ก่อกวนให้วุ่นวาย บ่ายเบี่ยงความจริง พวกเราต้องเอามันวางไว้ แล้วใช้หลักธรรมสากลที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ไปเผชิญหน้ากับมัน มีคำกล่าวว่า เรื่องมาก็สนองตอบ เรื่องจบก็สลายไป อย่าไปติดอยู่ มันต้องกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิม สลายมันทิ้งไป ถ้าเธอไม่สนอง ไม่สลาย มันก็จะติดค้างอยู่ มีหนึ่งติดค้างก็จะมีการติดค้างมากมายตามมา มีเรื่องมา เธอสนองตอบ เธอรู้แล้ว การรู้นั้นคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอห่างจากมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็คือมี ก็เพราะมี มันจึงมีผลกรรมตอบสนอง มีกฎแห่งกรรม มีคู่กรปักษ์ มันก็จะมีของฉัน มีโกรธ มีแค้น มีกล่าวโทษ มีสภาวะนานาประการปรากฏ เพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำตามที่พระอาจารย์บอก พระวิสุทธิอาจารย์แห่งไตรโลก บอกให้พวกเราต้องวางที่หนึ่งจุดเจิม มีไม่มีว่างไม่ว่าง วางที่หลักธรรมสากล ธรรมวิถีสากล แก่นสากล นั่นเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอมีความคิดของเธอ มุมมองของเธอ เธอไม่ได้วางอยู่ที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง นั่นจะก่อเกิดอารมณ์ของเธอ มักจะขึ้นขึ้นลงลง สูงสูงต่ำต่ำ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย นั่นเรียกว่าการเวียนว่าย ความคิดของเธอเวียนว่าย รูปลักษณ์ของเธอก็เวียนว่าย ความคิดกับรูปลักษณ์มันเป็นแก่นเดียวกัน เธอไม่เก็บความคิดไว้ให้ดี ไม่วางมันพักอยู่ที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอวางอยู่ที่ความมี ความมีที่อยู่ในญาณตน ความมีอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ความมีนั้นจะปรากฏสภาวะแห่งความมีทั้งปวง เช่น ความมีที่ดี ความมีที่ชั่ว ความมีที่ดีชั่ว ความมีที่เป็นอวิชชา ความมีที่ดำมืด มันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นสภาวะของเธอ มันแยบยลมาก มันไม่ใช่ความเลื่อมใส ไม่ใช่การคุ้มครอง ไม่ใช่การภาวนาอธิษฐาน พวกเราต้องค่อยๆสงบอยู่ที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง มาสนองตอบกับบุคคล เรื่องราว วัตถุ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไร รูปลักษณ์แบบไหน เราต้องสนองตอบมัน ทำให้สมบูรณ์ คล้อยตาม เข้าใจ ต้องคิดแทนฝ่ายตรงข้าม คิดถึงสภาพนั้น ปลงมัน ปล่อยวางมัน มิฉะนั้น เขาจะเกิดใจติดยึดรูปลักษณ์มาต่อสู้กับบุคคลเรื่องราววัตถุ คิดฟุ้งซ่าน แบ่งแยก ดังนั้นต้องสงบลง คนอื่นมาอย่างไร ไปอย่างไร เราล้วนใช้สภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง มาสนองตอบ มาทำให้บริสุทธิ์ เธอก็จะมีความสุข ก็จะไม่มีเรื่องราวอะไร ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็จะราบรื่น ด้านหลักธรรม เธอก็สามารถทะลวงเข้าถึง เรียกว่าเชื่อมโยงถึงฟ้าแล้ว ถ้าเธอไม่มีสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอไม่สามารถเชื่อมโยงถึงฟ้า ในญาณตนทุกสิ่งที่อัตตาจำเข้ามา อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ซึ่งเป็นธรรมวิถีและรูปลักษณ์ของสามโลกทศทิศ แกนเดิมของมันมีไม่มี มันไม่มีความนึกคิด ไม่มีจิตญาณเคลื่อนไหวไม่เป็น เมื่อถึงเวลามันต้องดับสลาย กลายเป็นฝุ่นละออง พวกเราต้องแจ้งอย่างทะลุปุโปร่งให้ถึงที่สุด ต้องเข้าใจถึงที่สุด เมื่อเธอเข้าใจเรื่องนี้ เรื่องราวต่างๆก็จะปฏิบัติง่าย ทุกท่านลองคิดดู เพราะว่ามีการยึดติดรูปและทำวิถี ข้องขัดอยู่ข้างใน สภาวะที่ข้องขัดอยู่ ไม่ได้แปลเปลี่ยนเป็นมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจน มีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่ใช่ไม่มี มันเป็นแยบยลมี ว่างนั้นเป็นว่างแท้ เรียกว่าว่างแท้แยบยลมี มันไม่ได้ออกห่างจากวัตถุธาตุ วัตถุธาตุมีเวลา มีช่องว่าง มีฝุ่นละอองมากมาย มันดับสูญไปเหมือนความฝัน ล้วนไม่คงอยู่ ดังนั้นพวกเราเห็นคนอื่นเกิดตาย ไม่นานก็เวียนถึงเราตาย เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่ของจริง ของจริงคือ เรามอง เราฟัง เราคิด เราเห็น พูด กระทำ อยู่ในญาณตน ซึ่งเป็นภาวะดั้งเดิม มีอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ดำเนินการอยู่ เธอตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ เคยออกห่างจากอัตตากับสิ่งรับรู้ในญาณตนหรือไม่ แม้แต่ก้าวเท้าหนึ่งก้าวก็เป็นอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ พวกเราจะรับธรรมะ จะไปพุทธสถาน จะไปโปรดคน ล้วนมาจากสิ่งที่อัตตารับรู้ทั้งนั้น ถ้าไม่มีอัตตามาจำอยู่ในสิ่งรับรู้ แล้วเราจะดำเนินการได้อย่างไร มันเป็นหนึ่งแก่นสองด้าน มันไม่ได้แยกจากกัน มันอยู่ในความว่าง มันเป็นธาตุที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ เราอย่าไปใช้รูปลักษณ์คิด จึงบอกว่าเดิมทีพวกเราเป็นธรรมกาย แต่ตอนนี้ทำไมพวกเราไม่สามารถบรรลุธรรมกาย เพราะพวกเราถูกรูปลักษณ์และธรรมวิถีกีดกั้นไว้ เพราะเรามีกฎแห่งกรรม จิตญาณกับกฎแห่งกรรม ยุติธรรมแน่นอน ในใต้หล้า สิ่งที่ยุติธรรมที่สุด ก็คือจิตญาณกับกฎแห่งกรรม ไม่มีอะไรที่ยุติธรรมกว่านี้อีกแล้ว มันเป็นจุดสมดุล เธอเชื่อ หรือเธอไม่เชื่อ มันก็คงอยู่ จะไม่ให้เธอบีบคั้นบังคับเปลี่ยนแปลงมัน เธอสามารถปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงได้ ต้องผันให้มีไม่มีว่างไม่ว่าง อาศัย สำนึกขอขมา การยอมรับผิด สำนึกคุณ โปรดเวไนย สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีธรรม สร้างสามทานไร้ยึดติด ไม่ยึดติดรูปลักษณ์ บุญกุศลจึงไม่รั่วไหล นั่นจึงเป็นธรรมกายของเรา สาเหตุที่เราไม่สามารถบรรลุธรรมกายอีกประการหนึ่ง ก็คือ เพราะกายที่สองมากีดกั้นอยู่ กายที่สองก็คือ กายที่คิดรูปลักษณ์ กายที่อัตตาคิดรูปลักษณ์นั้นแล้วยึดติด รูปลักษณ์นั้นให้เธอคิด ให้เธอใช้ แต่เอาไม่ได้ เพราะนั่นคือรูปลักษณ์ผลกรรมตอบสนอง พูดบทนี้เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจ เพราะพวกเราชอบแสวงหาให้ความสำคัญกับร่างกาย แต่ละเลยการค้นหาประโยชน์ใช้ของอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ในญาณตน แสงที่ทะลุปรุโปร่งของญาณตน แก่นที่ปรุโปร่ง ธรรมวิถีที่ปรุโปร่ง มันจะมีแสงสว่างได้ ต้องลงทักษะที่สิ่งที่อัตตารับรู้ ภายในสิ่งรับรู้ของเธอคือมีไม่มี จึงจะมีแสงสว่างไร้ขอบเขต สิ่งนี้ต้องถนอมไว้ มันอยู่ในแก่นความว่างแท้ ไม่ใช่อยู่ที่รูปลักษณ์และธรรมวิถี รูปลักษณ์ทั้งโลกนี้อีกไม่กี่สิบปี ก็ดับสูญหายไป เธออย่าคิดว่ามันน่าดู มันสวยจัง อีกไม่นาน มันก็กลายเป็นกองดิน จึงมีคำกล่าวประโยคหนึ่งว่า ต้องไม่มีใจ ไร้ใจ หรือจิตว่าง จิตว่างก็เห็นญาณ อะไรเรียกว่าจิตว่างหรือไร้ใจ ก็คือมีไม่มี อะไรเรียกว่าเห็นญาณ ก็คือว่างไม่ว่าง ถ้าเธอยังมีใจ ก็ไม่สามารถเห็นญาณ มีใจก็มีทุกข์ ไร้ใจก็ไร้ทุกข์ ไร้ใจเรียกว่า มีไม่มี มีใจเรียกว่า มี ดังนั้นการบำเพ็ญธรรม คือภาวะดั้งเดิมของญาณตน มีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่ใช่ความรู้ ความรู้มาจากภายนอกเข้ามา การจำจากข้างนอกเข้ามาก็คือความรู้ แต่ภาวะดั้งเดิมของพวกเราคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ก็คือญาณตน ญาณตนนี้คือแก่นสากล หลักสากล ธรรมวิถีสากล รูปลักษณ์สากล มันคือภาวะดั้งเดิม เดิมที ภาวะดั้งเดิมนี้จะใหญ่หรือเล็ก ต้องอาศัยเธอเองไปดำเนินปฏิบัติ ไปทำให้สำเร็จ ไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น วันนี้จึงขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมกับพวกเราเพียงเท่านี้ สำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี